สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อ้อยออกมาอยู่ข้างนอกนะคะ วันนี้หิมะตก ก็จะพาออกไปเดินดูรอบๆ ว่าที่นี่ทำอะไรกันบ้างนะคะ คนที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวไร่นะคะ ไร่องุ่นค่ะ ค่ะ ที่เห็นด้านหลังทั้งหมดนี่คือไร่องุ่นทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ ขาวไปด้วยหิมะค่ะ สวยงาม นะคะ สวยงามค่ะ คนไกลบ้านอย่างฉัน คนบ้านนอกอย่างฉันก็จะตื่นตาตื่นใจตลอดเวลา <laughs> ที่หิมะตก ก็นี่แหละค่ะ วิถีคนไกลบ้าน อากาศสดชื่นค่ะ เฮ้ย ชอบค่ะ ชอบ ชอบมากเลย ค่ะ เดี๋ยวจะเดินเดินรอบหมู่บ้านนี่ค่ะ ก็ถือว่าออกกำลังค่ะ <laughs> เย้ตอนนี้ก็คือ สวัสดีค่ะ
Nina, winke mal.
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับญาติๆนะคะ ก็เดินเล่นกันค่ะ ก็นี่ค่ะ <laughs> หิมะค่ะ หิมะ snow today เย้ค่ะ เดี๋ยวจะเดินไปต่อค่ะ รอบๆบ้านแล้วก็มาดูว่าอยู่เยอรมัน <laughs> มีอะไรบ้าง โอเค ich weiter Tschüss ค่ะ เดินต่อค่ะ เดินไปเรื่อยๆ นี่ค่ะก็อยู่เยอรมันค่ะ ช่วงหิมะตกก็คือเป็นช่วงที่คนไกลบ้านอย่างเรามีความสุข <laughs> แต่ฝรั่งเขาไม่ชอบแล้วค่ะ เพราะว่าเวลาขับรถมันจะลำบาก นี่ก็เมื่อวานนี่เจ้านายก็โทรมาแล้วค่ะ โทรให้ไปช่วยงานที่โรงไวน์ค่ะ เพราะว่าร้านอาหารที่อ้อยทำนะคะ ก็เจ้านายเขาทำมีไร่องุ่นเยอะเลยค่ะ แล้วเขาก็มีโรงไวน์แล้วก็มีร้านอาหาร อ้อยก็อยู่ในส่วนของร้านอาหารค่ะ แล้วก็ช่วงนี้ช่วงโควิดไง ร้านอาหารปิด แต่ว่าโรงไวน์เขาก็ยังผลิตไวน์อยู่ นี่ก็จะเป็นด้านบนเลยนะคะ ข้างหลังที่เห็นเป็นเหมือนบ้านนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนเวลามีเทศกาลนะคะ เวลาจัดงานข้างบน ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดชมวิวของหมู่บ้านค่ะ ค่ะ ข้างเดี๋ยวมองดูนะคะว่า ตรงนี้คือจะเป็นจุดชมวิวของหมู่บ้านที่นี่ค่ะ ข้างหลังนะคะก็จะเห็นวิวค่ะ อ้อยก็จะอยู่บริเวณนี้ค่ะ ไม่ไกลมากประมาณ 400-500 เมตรค่ะ นะคะ ข้างบนก็จะจัดงานมีเต้นรำ ค่ะ ก็จะมีเกือบทุกปีแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะ ค่ะ ด้านหลังนะคะจะเห็นว่า เป็นหมู่บ้านค่ะ ที่นี่ก็ประชากรก็ไม่ได้เยอะมากค่ะประมาณ700กว่าคนนะคะ ค่ะ ปกติตรงแถวๆนี้ก็อ้อยก็จะมาปั่นจักรยานค่ะ รอบๆหมู่บ้านก็ถือว่าเวลาออกกำลังช่วง หนา summer นะคะ นี่ค่ะ ชอบมาปั่นอ้อมมันก็จะมีเนินขึ้นเนินลง <laughs> ออกกำลังค่ะ ไม่ต้องไปออกไกลก็อยู่แถวนี้แหละค่ะ ยิ่งช่วงโควิดนี่ไม่ต้องไปไหนเลยค่ะ เงียบค่ะที่นี่เงียบมาก เงียบแบบ ก็ไม่ค่อยเหมือนเมืองไทยนะเมืองไทยถึงจะต่อให้เป็นโควิดแต่ก็ยังมี คนเดินมั่งนะคะ แต่ที่นี่คือเงียบเงียบมากเลยค่ะ ตอนนี้คือ4 โมงเย็นค่ะ ก็จะเริ่มมืดละ <laughs> ค่ะ ก็เดินออกมาก่อนก่อนที่มันจะมืดไปกว่านี้นะคะ <laughs> ค่ะ ก็เดี๋ยวกำลังเดินลง กลับบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าเชิงจะมืดแล้วค่ะ ก็ตอนนี้ก็5 โมงกว่าๆ5 โมงเย็นค่ะ ก็มาออกกำลังค่ะ เดี๋ยวอีกประมาณ ไม่ไกลมากค่ะไม่ไกล บ้านอยู่ จากจุดตรงนี้ก็ไม่ไกลมาก ค่ะ ก็ <laughs> เป็นวันที่ <laughs> หิมะตกค่ะ ก็ถือว่าเป็นวันที่ ดีวันหนึ่ง <laughs> ชอบค่ะ ชอบสำหรับเราคือชอบ ค่ะ เดี๋ยวเข้าบ้านก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ นี่เข้ามาในบ้านแล้วค่ะ ข้างนอกมันมืดเร็วมากเลย ก็ถ้าคราวหน้ามีโอกาสอีกก็จะเดินรอบๆทัวร์รอบหมู่บ้านเลยค่ะ วันนี้ก็เอาแค่ใกล้ๆก่อนเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเจอกันคราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย